ทุกคน ฉันสัญญาไว้แล้วกับพวกเธอว่าอาจจะทำอะไรสนุกๆกัน แต่ก่อนอื่นเรามาเรียกเอมม่าและมิรันดากัน ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วจริงๆ ไปกันเลย ก็ตามนั้นแหละ ยิ่งกว่านั้นฉันเลือกปุ่มดีๆแล้ว ว้าวเบื้องหลังมันมีพริกร้อนๆอยู่ด้วยละ ฉันไม่แน่ใจนะว่าเธอจะชอบมันน่ะ แต่เธอก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว เมื่อเลือกไปแล้วน่ะ อะไรกันเนี่ย เอาไม่นะพริกเผ็ดจริงๆเหรอ พอกันทีฉันไม่อยากกินมัน ฉันได้ยังไงกันดีเนี่ย ไม่รู้สิ เธอน่าจะลองดูนะ ฉันไม่แน่ใจว่ามันเป็นไอเดียที่ดีไหม ฉันคงไม่มีทางเลือกแล้วสินะ อืมฉันรู้สึกร้อนๆขึ้นมาแล้วล่ะ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย แต่ก็นะเธอทำได้ดีมาก ทำได้ดี มิรันดา เธอเป็นยังไงบ้างล่ะ ฉันได้เลือกปุ่มแล้วล่ะ เก่งมาก ฉันน่าจะให้รางวัลเธอสักหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นช็อกโกแลตล่ะ มันน่ากินมากเลยใช่ไหม ฉันปฏิเสธไม่ได้เลยล่ะ ฉันอยากเอาเข้าปากเองด้วยซ้ำไง นี่เธอลืมอะไรไปหรือเปล่า เอิมเลิกเสียเวลาได้แล้ว ช็อกโกแลตเป็นของเธอ ฉันจะเอาให้เธอไปเลย โอ๊ย หัวฉัน มันคืออะไรอะ ว้าว ช็อกโกแลต เป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีมากเลย ฉันเลือกได้ถูกจริงๆ สัญชาตญาณของฉันไม่เคยพลาด ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมในนี้มันร้อนจังเลย ว้าวเทอร์โมมิเตอร์มันสูงมากเลย แม้แต่ช็อกโกแลตก็ละลายด้วย คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ถ้าฉันจะเปิดแอร์นะ มิรันดาเหลืออีกนิดนึงนะ นี่เป็นของเธอแล้ว อะไรกันเนี่ย นี่มันไม่เหมือนช็อกโกแลตสักนิดเลย โอ๊ย ตาฉันมองไม่เห็นเลย นี่มันเกินไปแล้วนะ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบเท่าไหร่นะ ไม่สักนิด แต่มันไม่ใช่ความผิดของฉันนะ เพราะเอมม่ากำลังติดไฟต่างหากละเราต้องไปเรียกช่วยเธอแล้ว แล้วฉันจะเอาน้ำมาจากไหนนั่นเนี่ย นึกออกแล้ว มีน้ำอยู่ถังไง หวังว่ามันจะพอดับไฟได้นะ น้ำ เฮ้ย ในที่สุด เย้เขายังชั่วนะ ฉันรู้สึกดีขึ้นตั้งเยอะเลย ดีจังที่ทุกอย่างจบลงด้วยดีอะ ถึงเวลาของรอบที่สองแล้วล่ะ มิรันดา เรามาเริ่มจากเธอกันเลย ได้เสมอ เรียบร้อย ความกล้าของเธอทำให้ฉันมีความสุขตลอดเลย เอาล่ะ ฉันจะทำยังไงดีกับเครื่องสำอางพวกนี้นะ แต่ฉันหวังว่าเธอจะรู้นะ ว้าว มีหลายอันเลย เจ๋ง ยังมีอีกอย่างนะ โยนลงมาเลย ฉันรอรับอยู่ ว้าว นี่มันคือกล่องเครื่องสำอางนี่ ฉันรักการแต่งหน้าที่สุดเลย เริ่มกันด้วยอายแชโดว์ละกัน สีสวยจังเลย เยี่ยม ถึงเวลาหยิบแปรงขึ้นมาแล้วก็สร้างสรรค์กันแล้วล่ะ ฉันมั่นใจว่าฉันสร้างผลงานชิ้นเอกออกมาได้เลย ฉันแค่ต้องการเวลานิดหน่อย
Ooh la la.
เออ ฉันไม่กวนเธอดีกว่า ฉันไปหาเอมม่าดีกว่า เป็นไงบ้าง ทุกอย่างโอเค ฉันตัดสินใจได้แล้วล่ะ เยี่ยมมาก ฉันดีใจมากที่เราไม่ต้องมาเสียเวลากัน ต่อไปก็คือไอติมแสนอร่อย เธอต้องชอบมันแน่ๆ เออทำไมมันเย็นจังเลย อะไรอยู่ข้างใน น้ำแข็งงั้นเหรอ ว้าว มันคือไอศครีม ฉันชอบมันที่สุดเลย ดีจัง ฉันได้เยอะมากเลย ฉันพร้อมจะกินให้หมดแล้ว มันอร่อยเวอร์เลย ขอบคุณนะ ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันเหมือนเสพติดเลยล่ะ เออเอมม่าเธอน่าจะกินอย่างระวังหน่อยนะ แล้วใครสอนล่ะก็ไอศครีมอร่อยมากนี่ โอ้ฉันหนาวจังเลย บางทีอาจจะมีผ้าห่มให้ไหมนะ แล้วเปิดฮีเตอร์ให้กันได้ นะ หรือบางทีต้องกดปุ่มนี้ล่ะ เออจะทำอะไรนะเอมม่า จุดนี้ต้องทำทุกอย่างพังแน่เลย มิรันดามาช่วยฉันเร็วเข้า เกิดอะไรขึ้น โอ้ใช่ ไดร์เป่าผม
Ooh la la. Thank you.
งั้นฉันขอยืมหน่อยนะ เอาไปทำไม ค่อยถามทีหลังนะ ก่อนอื่นต้องช่วยเอมม่าให้อุ่นขึ้นเดี๋ยวนี้ ฉันขยับได้แล้ว เยี่ยม ขอบคุณมากนะ เว้นแต่ไอศครีมของฉันมันละลายหมดเลย โอ้ไม่นะ นี่มันล้มเหลวที่สุดเลย ใช่แล้วเอมม่า เธอคิดถึงอาหารมากเกินไปนะครั้งนี้ แล้วทำไมไม่เอาไดร์เป่าผมมาคืนฉันสักที ฉันเห็นว่าทุกคนพร้อมสำหรับรอบถัดไปแล้ว งั้นก็อย่ารอช้า ฉันกดปุ่มแล้ว มาเลย ตามใจเธอเลยมิรันดา ฉันไม่อยากเถียงกับเธออยู่แล้ว แต่ก่อนอื่นเราจะเริ่มที่ เธอต้องใส่ชุดป้องกันเสียก่อน เอานี่ไปนะ เธอต้องใช้มัน ได้สิ อย่างที่เธอบอกเลย เยี่ยมเลย งั้นก็มาเริ่มกัน อิฐพวกนี้มันหนักมากเลย ฉันแทบจะยกไม่ไหวแน่ อ้าเจ็บจังเลย นั่นมันอะไรนะ โทษที ฉันทำมันหลุดมือนะ ตอนนี้ก็หลับที่เหลือนะ เจ็บจังเลย พอสักที ฉันเห็นดาวกำลังหมุนรอบตัวแล้วเนี่ย อิฐกันเหรอ แต่ฉันต้องใช้อิฐมากมายทำไมขนาดนี้ งั้นก็เธอเอาซีเมนต์กับเครื่องมือไปด้วยนะ เธอจะต้องสร้างอะไรสักอย่างนะ เธอตัดสินใจได้เลย มันไม่มีข้อจำกัด แต่ฉันไม่เคยสร้างอะไรมาก่อนนี่ ฉันไม่รู้ต้องจัดการยังไงด้วยซ้ำ มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย แต่ว่าอาจจะเป็นโอกาสที่จะได้แสดงจินตนาการอันล้ำเลิศของฉันก็ได้นะ มาเริ่มกันเถอะ ฉันมั่นใจมันต้องออกมาอลังการแน่นอน จะเริ่มจากตรงนี้ เยี่ยม นี่มันน่าตื่นเต้นมากเลย ฉันรู้ตัวเลยว่าตอนนี้มันต้องเป็นกำแพงที่สวยมากๆ ฉันไม่สงสัยเลยว่าเธอทำได้ งั้นฉันขอตัวก่อนนะ ตาฉันแล้วเหรอ เร็วจัง โอเค งั้นฉันกดปุ่มนี้ เยี่ยมเอมม่า ฉันมีอะไรที่น่าสนใจให้เธอเหมือนกัน มาใกล้ๆสิ เร็วเข้า นั่นมันอะไรนะฉันรู้สึกแปลกมากเลย มันเหมือนมีทรายเป็นตันๆในเสื้อฉันเลย ขนส่งผ่านไปได้ดีเยี่ยม บ๊ายบาย สิ่งที่ฉันต้องทำแค่ให้เครื่องมือกับเอมม่า แต่ฉันต้องทำยังไงกับพวกมันล่ะ เดี๋ยวเธอก็เข้าใจเองล่ะรับนะ อ่าเข้าใจแล้วฉันสามารถเล่นก็สร้างกองปราสาททรายได้ ขอบคุณนะ ฉันว่ามันต้องสนุกแน่ๆนานมากเลยที่ฉันไม่ได้ก่อทรายน่ะ ฉันเคยชอบมันมากเลยล่ะ ฉันเห็นว่าเธอกำลังสนุกดิ โอ้ใช่ ดูสิมันออกมาเยี่ยมขนาดไหน ว้าวเป็นปราสาทที่สวยมากเลย มันสวยงามอลังการมาก เออแล้วนั่นมันคืออะไรอะ เธอชอบตึกของฉันไหม ฉันพยายามสุดๆเลย ขอดูใกล้ๆหน่อยนะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ดูเหมือนว่าอิฐยังไม่เข้าที่เลย ฉันจะแก้ไขมันเอง เธอทำอะไรลงไปนะ ตอนนี้มันกำลังจะพังแล้ว โทษทีฉันก็แค่อยากช่วยนะ ออมขอบคุณ โทษทีนะ นี่สาวๆตื่นได้แล้ว ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
Oh no!
เราถูกขังอยู่ เกิดอะไรขึ้น ฉันไม่เข้าใจเลย แล้วนั่นใครอะเราอยู่ใน challenge ไง โอเค งั้นฉันกดปุ่มนี้ อันนี้ละกัน สงสัยจังว่าจะเกิดอะไรขึ้น เยี่ยมเลยก็มาดูกัน โอ้เจ๋งมากเธอโชคดีเลย ฉันมีของอร่อยเต็มถังเลยล่ะ ฉันจะลองสักหน่อย โอ้นี่มันเยี่ยมสุดๆไปเลย งั้นก็รับนะ โอ้มันไหลลงมาที่ฉันแล้ว ตัวเปียกไปหมดเลยอะมองไม่เห็นอะไรด้วย หมดแล้ว รับถังไปด้วย นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ทำไมได้ทำแบบนี้โอ้น่าสงสารจัง ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ฉันเอามันออกเดี๋ยวนี้อ๋อนี่มันคืออะไรกลิ่นน่ากินจังเลย โอ้มันคืออะไรเนี่ย ตอนนี้ก็เธอ ฉันว่าฉันจะกดปุ่มนี้ ทั้งหมดเลยพร้อมกัน อะไรเนี่ย เอิมโอเค งั้นก็จะเป็น โอ้ว้าวน้ำหวานหลายสี ที่ฉันมี ฉันจะเอามันมาเดี๋ยวนี้เลย และตอนนี้ ฉันก็จะเทลงไปให้เธอให้หมดเลย เอาละนะ โอ้สายรุ้งกำลังเทลงมาที่ฉัน โอ้เหมือนจะอร่อย แต่มันสยองมากกว่า ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้อร่อยจังเลย แล้วเอมม่าเป็นไงบ้าง ดื่มดื่มดื่มเธอกดเองนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ให้ตายเถอะ ฉันเกือบจะสะอาดแล้ว ฉันกดปุ่มไหนดีนะงั้นก็สีแดง ดีมาก โอ้ เธอไม่โชคดีเท่าไหร่นะ เออมันเป็นหน้าขยะแขยงมากเลย มันแรงสาบงั้นก็ รับไปนะ มันคืออะไร อ๋ออันนี้มันฝันร้ายชัดๆเลยโอ้สยองสุดๆแมลงสาบไปอยู่ในผมของฉันได้ออกไปนะ เอ๊ะแมลงสาบ พวกมันอยู่ทุกที่เลยทุกแห่งทุกหนทั่วห้องของฉันเลยอะแล้วฉันจะทำยังไงดีสยองสุดๆอืมทำยังไงดีฉันจะฆ่าพวกแกเดี๋ยวนี้ให้ตาย เอาไป โอ้ เธอได้รับ น้ำผึ้งและขนนกเป็นกระสอบ โอ้นี่ไง ตอนนี้ฉันได้ให้เธอเป็นไก่หวานๆ โอ้ดูเหมือนว่าฉันกำจัดแมลงสาบที่น่ารังเกียจนี้ได้แล้ว ส่วนฉันจะเทน้ำผึ้งลงไปแล้วก็รับนะ โอ้มีบางอย่างไหลออกมาที่ฉันอีกแล้วฉันสกปรกอีกแล้วอะ ยังไม่หมดนะ มันมีกลิ่นหอมจัง และตอนนี้ก็ขนนกเอาละนะ มีบางอย่างตกมาจากล่างบนอีกแล้วฉันไม่เข้าใจเลยมันคืออะไรเนี่ยโอ้ไม่นะ ฮ่าฮ่าเหมือนไก่เลยเธอน่ะ โอ้ไม่นะฉันเต็มไปด้วยขนนกแล้วฉันจะกำจัดมันยังไงดี เฮ้อเจ้าไก่ เร็วเข้า กดปุ่มสิ
Come on!
คราวนี้ฉันเลือกปุ่มไหนดีนะ บางทีอันนี้ล่ะ อืมเธอได้อะไรนะ น่าสนใจจัง โอ้เจ๋งนี่มันสลามฉันมีสลามขวดใหญ่เลยล่ะ มันยืดมาก เยี่ยม ถึงเวลาเทใส่เธอแล้วล่ะ นี่มันอะไรกันล่ะ โอ้ไม่นะนี่มันฝันร้ายชัดๆฉันกำลังจมอยู่ในของเหนียวหนืดนี่โอ้มันคืออะไรเนี่ยฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ฉันหวังว่าจะมีอะไรเจ๋งๆนะ โอ้ฉันจะกำจัดขนไงเนี่ยอะไรนะ นี่มันคืออะไรเนี่ย โอ้ช่วยด้วยตอนนี้ฉันดูเหมือนมนุษย์เงือกเลยเอิมแค่นั้นแหละมันหมดแล้ว โอ้เธอตลกจังเลย โอ้ไม่นะอย่าทำแบบนั้นนะ
Okay.
เอาเลยกดปุ่มแล้ว อืมเอานี้แหละสีน้ำเงิน โอ้ แล้วเธอได้อะไรล่ะ โอ้เยี่ยมฉันมี ทรายสีน้ำเงินระยิบระยับ สวยจังเลย รับนะ โอ้ โอ้อะไรกันเนี่ย นี่มันทรายเหรอ โซ่สวยจังเลยทรายสีน้ำเงินเป็นประกายสวยจัง ดูเหมือนว่าจะหมดแล้วล่ะ เธอเป็นยังไงบ้าง ฉันเล่นกับมันได้ด้วย สนุกจังเลย ดูสิ เจ๋ง ทั้งตัวฉันมีแต่สลามอะอะไรนะ่ะ เจ๋งสุดๆเลย ทุกอย่างที่นี่มีแต่เจ๋งๆ เอมม่ากดเลย งั้นก็ฉันหวังว่าฉันได้ของเจ๋งๆนะ อันนี้ ใช่ มาดูกันดีกว่า และฉันมี candy pop ห่อใหญ่ให้เธอ ฉันจะใช้ทั้งหมดให้เธอเดี๋ยวนี้เลย ขอให้มันอร่อยแล้วก็ ขอให้มันเป็นของหวาน อ๋อ มันคืออะไรเนี่ย โอ้เย่พูดเต็มปากของฉันเลย ฟินสุดๆเลย โอ้ฉันก็อยากกินมั่ง ขอบ้างสิ โอ้ขอมั่ง นี่เธอกำลังทำอะไรนะ โอ้เธอกัดฉันทำไมเนี่ย หมดถุงแล้วล่ะ กินให้สนุกนะ
Let's go!
มาเริ่มกันเถอะ กดปุ่มแล้วเข้า โอ้ปุ่มเต็มไปหมดเลย ปุ่มไหนดีนะ งั้นก็ปุ่มนี้ เข้าใจแล้ว และกำลังรอผลอยู่ โอ้ใช่ เธอได้กินอาหารที่ไม่อร่อยนัก แต่ก็ไม่เป็นไร อืม ดีนะที่ฉันไม่ได้เป็นคนกินมันน่ะ เออ และกลิ่นก็แย่สุดๆเลย รับนะ อ๋อ มันน่าขยะแขยงมากเลย ไม่นะ นี่มันอาหารแมว เออ แค่นั้นแหละ หมดถุงแล้ว ตอนนี้เธอก็เหมือนลูกแมวเลย โอ้อะไรกันน่ะ น่าสยองสุดๆ นี่มันกลิ่นแย่มากเลย เหม็นมากๆ แต่มันตลก แล้วเรามีอะไรกันที่นี่ กดปุ่มเลย อ๋อ ก็ได้ แล้วก็ปุ่มนี้แล้วกัน โอเค งั้นเรามาดูกัน ใช่ เธอไม่โชคดีเท่าไหร่นะ และเธอก็มีไข่เต็มถ้วยเลย ไข่ดิบมันนะ รับมันไป อ๋อ มันคืออะไรอะ โอ้ไม่นะ น่าขยะแขยงสุดๆเลย ไม่นะ ไข่ดิบงั้นเหรอ ฉันไม่อยากได้ มันไม่อยากได้ เธอชอบไหมล่ะคนสวย โอ้ยยากนี่มันน่าขยะแขยงสุดๆเลย เอ๊ะมีแต่ไข่เต็มไปหมดเลย แถมยังเหนียวมากด้วย เพื่ออะไรกันเนี่ย โอ้ยมาเธอนี่ตลกมากเลย เธอเต็มไปด้วยไข่ อ๋อเหรอ งั้นก็เอานี่ไป อ๋อ นี่ฉันดันเผลอไปโดนปุ่มหรือเปล่าเนี่ย ใช่ ฉันเข้าใจแล้ว โอเค งั้นครั้งนี้จะออกมาเป็นอะไรนะ โอ้เยี่ยมเลย กระป๋องโค้กแล้วก็แป้งหนึ่งถัง เป็นคู่ที่ยอดเยี่ยมเลย งั้นก็มาสนุกกันเถอะ
All right, all right.
โคคาโคล่ากระป๋องใหญ่ถูกเทลงไปแล้ว โอ้มนี่มันคืออะไรกันเนี่ย อย่างน้อยฉันก็ได้ล้างหน้านะ แต่ก็เหนียวจังเลย โคคาโคล่าหมดลงแล้ว และตอนนี้ก็ ฉันบอกว่ามันหมดแล้วนะ ตอนนี้สำหรับของหวาน แป้ง ฮะ โอ้อีกแล้วเหรอ มีบางอย่างตกลงมาใส่ฉันอีกแล้ว ทำไงดี แค่นี้แหละหมดแล้ว ตอนนี้ฉันทำความสะอาดสักหน่อย อย่างน้อยฉันก็ลืมตาได้อาเจ้า โอ้ไม่นะ ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย เธอเป็นไงบ้าง กดเลยสิ ไม่ ฉันอยากได้ปุ่มนี้ โอมโอเค มาดูกัน โอ้ เธอโชคดีจังเลย นี่คือกระป๋องวิปครีม ฉันอยากกินเองเลยนะเนี่ย เอาล่ะ ฉันหวังไม่ใช่ของอะไรนะใครขยงนะ โอ้มันดีมากเลย มันคือครีมนุ่มๆ เยี่ยม อะไรอะหมดแล้วเหรอ โอ้โห สุดยอดเลย มันอร่อยจังเลย ในที่สุดฉันก็ได้ของอร่อยบ้างเหมือนกัน มันดีมากเลย แต่ฉันจะทิ้งเธอโดยไม่มีสายรุ้งไม่ได้ กระปุกแสนอร่อย ฉันจะเปิดมัน สวยงามมาก เอาละนะ อร่อยจังเลย แล้วอะไรหล่นลงมาอีกล่ะเนี่ย โอ้มันคือสายรุ้ง และรสชาติก็ยิ่งดีขึ้นด้วย เหมือนจะหมดแล้วล่ะ โอเค ว้าว ฉันก็อยากได้เหมือนกัน โอ้อะไรนะ โอ้ช่างเถอะ
Let's go!
เอาเลยกดปุ่มสิ งั้นก็ฉันเลือกอันนี้ล่ะ ตามที่ต้องการ ครั้งนี้ได้อะไรนะ โอ้ จานเด็ดเลย งั้นฉันจะเอาบะหมี่เผ็ดห่อใหญ่ๆออกมา อะไรนะ บะหมี่เหรอ โอ้ มันอร่อยจังเลย อร่อยจัง ฉันดีใจที่เธอชอบนะ ฉันอยากได้มากกว่านี้ โอ้ไม่นะ โอ้ยมันเผ็ดจังเลย โอ้ น่ากลัว ทำไมไฟออกมาด้วย ฉันต้องช่วยเธอเดี๋ยวนี้ นี่ไงน้ำ โอ้เยี่ยมมาก ขอบคุณนะ ใช่ดีขึ้นเยอะเลย เป็นไง มันช่วยไหม
Let's go!
เอาล่ะ กดปุ่มเลย ฉันจะกดอันนี้ สีแดง
Oh.
โอเค มันเหมือน เออ นี่ต้องวุ่นวายแน่ๆ ฉันไม่ดีใจเท่าไหร่นะที่เธอได้มัน มันคือหนู ตัวน้อยๆส่งเสียงจิ๊ดๆ สยองสุดๆเลย รับนะ เอามันคืออะไรอ่ะ อ้าวน่ารังเกียจสุดๆเลย หนูเต็มไปหมดเลย เราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ฉันรู้สึกเห็นใจเธอนะเพื่อน เธอก็ต้องกดแล้ว โอเค ฉันต้องโฟกัสแล้วก็อันนี้แหละ ล้อหมุนแล้ว โอ้น่าขยะแขยงยิ่งกว่า ฉันมีชามที่เต็มไปด้วยไส้เดือน งั้นฉันจะเทมันลงไป เอาไปเลย อ้าน่ากลัวสุดๆเลยพวกมันอยู่บนใบหน้าของฉันอยู่บนผมอยู่ทุกที่เลย โอ้ฉันไม่อยากดูมันเลย น่าขยะแขยงเราต้องออกไปเดี๋ยวนี้ แล้วในนี้เป็นไงบ้างน่าสนุกจัง อย่ากัดฉันนะ โอ้ฉันคิดว่าฉันเพิ่งกดปุ่มไปล่ะใช่แล้วดูเหมือนว่าสิ่งที่เราเธออยู่ก็คือ
Okay.
กุญแจเธอคือผู้ชนะล่ะมันอยู่นี่ไงเอาไปเลยเอมม่ารับนะ อะไรนะกุญแจเหรอฉันได้ออกไปแล้วจากที่นี่เยี่ยมเลยตอนนี้ฉันจะเปิดประตูแล้วก็ อิสระ เย้ฉันได้ออกไปแล้วนี่แล้วฉันล่ะ เอาละเราจะเริ่มกันจากขนมแสนอร่อยอย่างมาการอง จูเลียได้แค่อันเดียวและแค่อีกไม่กี่ชิ้นสำหรับอีธานและส่วนเอมม่าได้เยอะกว่าเพื่อนเลยนี่ไม่ยุติธรรมเลยทำไมเธอถึงได้ใหญ่ที่สุดอะเซ็งสุดๆฉันคือคนที่โชคดีที่สุดบางทีเรามาแบ่งกันดีไหมโอ้ไม่ละ ก็ได้ตามใจนี่มันเล็กมากๆเลย โอ้ยตาฉันยังใหญ่กว่าอีก หยุดไร้สาระได้แล้วเธอทำให้ฉันกลัว ฮ่าฮ่าตลกดีนะอีธาน ถึงเราจะไม่ได้เยอะแต่มันก็อร่อยมากๆเลย เธอพูดถูก ฉันยังหิวอยู่เลยอะ ฉันมีแผนแล้วล่ะเรามาแอบจิ๊กจากจานของเอมม่าดีกว่า จัดไป เอาล่ะนะ ได้มันแล้ว ขออีกอันเนอะไม่มีปัญหา นี่พวกเธอเธอจะไม่เหลือให้เอมม่าเลยเหรอเดี๋ยวเธอก็สงสัยหรอก ให้ตายนี่มันเยี่ยมสุดๆเลย และตอนนี้เราก็ได้กินหนำใจแล้ว ฉันถูกปล้นกลางวันแสกๆสามสองหนึ่งกระเทียมสำหรับทุกคน นี่ไม่ใช่จานที่ดีที่สุดใช่ไหม นี่มันมากเกินไปฉันทำไม่ได้ เธอว่าแบบนั้นเหรอนี่ดูก่อน ได้อันเดียวก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ อีธานเธอเริ่มก่อนสิลูกผู้ชายอกสามศอกนะ ฉันทำอะไรผิดถึงต้องโดนแบบนี้ด้วยเอ้ยกินอีก รสชาติเป็นยังไงล่ะเธอคิดว่ายังไงล่ะแย่ที่สุดเลยโถอีธานที่น่าสงสารปล่อยฉันเถอะเธอเริ่มเลยเอมม่า ฉันมีทางเลือกหรือใช่ไหม หรือมี อย่าแม้แต่จะคิด โอ้ให้ตายนี่มันแย่กว่าที่ฉันคิดอีก ฉันบอกเธอแล้วจูเลียกินสิ เออมีคนเรียกฉันพอดีอะนั่งลงแล้วอย่ามาโกหก ก็ได้ก็ได้ ดีขึ้นเยอะ <laughs> ฉันเข้มแข็งฉันทำได้ อีธานอย่าใจร้ายนักสิ ดูสิว่ามันตลกขนาดไหน ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยนะเนี่ย รู้ไหมยังขาดใครไปแวมไพร์ยังไงล่ะ หยุดเลยอีธาน อีกแค่นิดเดียว เธอกินกระเทียม ส่วนฉันจะกินเธอ ออกไปนะ แค่นี้ก็ลำบากมากแล้ว จูเลียเธอโอเคไหม โดนจังๆเลย ขอบคุณสวรรค์ในที่สุดมันก็จบแล้ว ฉันหวังว่าเราไม่ต้องเจอแบบนี้อีกแล้วนะ เธอเอาชนะแวมไพร์ได้สาวๆเก่งมาก ขอให้เป็นอะไรดีๆบ้างรอบต่อไปเราได้แพนเค้ก ทุกคนได้จานของตัวเองแล้ว บางคนก็ได้สีสันสดใสมากกว่าคนอื่น ฉันหิวจะตายอยู่แล้ว งั้นฉันเริ่มนะ ฉันจะเพิ่มความอร่อยลงไปอีก ด้วยวิปครีม และก็ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วย มันออกมาดูดีสุดๆ อืม อร่อยแบบเลียนิ้วเลย ตาเธอล่ะเอมม่า ฉันจะเพิ่มมันลงไปเหมือนกัน ก่อนอื่นฉันจะทำให้มันใหญ่ขึ้น โดยที่นวดแป้งนี่ละ และตอนนี้มันก็กลายเป็นเครปยักษ์ เอาไปสิ ฉันจะใช้ให้หมดกระป๋องเลย แล้วก็เพิ่มมาร์ชเมลโล่แล้วก็ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วย นั่นดูเหมือนเค้กเลย ตอนนี้ฉันมีความสุขจุง แล้วเธอจะยัดมันเข้าปากได้ยังไงนะ ไม่ต้องห่วง ฉันทำได้ สบายมาก ฉันก็อยากทำเหมือนกันน่ะ ส่งมาให้ฉันที อ่านี่ โอ้เร็วเข้า ฮะ มันกำลังจะหกแล้ว เต็มตัวพวกเราเลย โทษที เอานี่ไป โอ้ให้ตาย และครั้งนี้เรามีหมากฝรั่ง อีธานได้แบบนับไม่ถ้วนเลย จูเลียได้ไม่น้อยกว่า แต่อาม่าสีได้ชิ้นเดียวเอง ก็สู้ๆนะ อ๋อ ถอยไป มันเป็นของฉัน ไม่ต้องว่าขนาดนั้นก็ได้ อ้อมเรามาเริ่มกันดีมะ มันดูน่ากินแล้วก็มีเยอะมากด้วย ไม่แน่ใจว่าเขาจะยัดลงปากได้หมดไหม ฉันว่าฉันได้เยอะกว่า <laughs> หยุดอวดได้แล้ว แล้วก็มีหมากฝรั่งเหมือนกันแหละ นี่จูเลีย อ๋ออ่ะฮะอ่ะฮะฉันจะหลอกเขาเป็นไง จากนั้นแล้วก็เอาหมากฝรั่งให้หมดเลย ฉันมีสิ่งที่ฉันต้องใช้แล้ว อ๋ออีธาน อะไร ดูตรงนั้นสิ เออ มันได้ผล ฉันจะมัดเขาไว้ เอาหมากฝรั่งมาเร็ว ฮะ อะไร หยุดนะนั่นมันของฉัน ไม่ เราหลอกเธอนะ เอาคืนมานะพวกหัวขโมย หยุดตะโกนสักที ฉันทำให้เขาหุบปากได้ไงนะ อ๋อ น่าจะใช้ได้แหละ ทำดีมาก ในพริบตาก็มีมะนาวมาเสิร์ฟแล้ว ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่ของโปรดของใครแน่ แต่ยังไงพวกเธอทั้งสามก็ต้องกินมันอยู่ดี จูเลียเธอเริ่มเลย โอเค อ๋ออ้ายเปรี้ยว เออ
ไม่ไหว
ต่อเลยอีธาน
ก็ได้ โอ้ให้ตาย นี่มันจะเปรี้ยวเกินไปนะ ฉันต้องหลั่งน้ำตาแน่เลย เอมม่าไม่ไหว
ง่ายมาก ถึงจะเปรี้ยวแต่ฉันก็รับมือได้ เอาเอาไม่ ฉันรับไม่ไหวเออ
อย่าถุยนะ
แต่ถ้าเราเอามาเป็นน้ำผลไม้ล่ะ
ไอเดียดีมากจูเลีย
ฉันมีก๊อกด้วย อีธานส่งแก้วมาให้ฉันที
จัดไป
ว้าว มันได้ผลแก้วเดียวไม่พอ
ไม่ต้องห่วง
เออฉันว่านั่นก็จะไม่พอนะ อีกอันสิ
อันนี้ฉันมีอันที่ใหญ่อีกด้วย
และมันก็เกือบเต็มเลย ฮ่าพวกเธอทำได้ดีนี่
เอาจานนี่ไปด้วยสิ
หาอย่างอื่นมาให้ฉัน ฮ่าฮ่านี่น่าจะเปรี้ยวสุดๆเลย ครั้งนี้เป็นของดีแหละอีธาน
ใช่เลยฮอทดอก
หนึ่งอันสำหรับเอมม่าอีกไม่กี่อันสำหรับจูเลียและอีกเป็นตาอีธาน ฉันก่อน และแน่นอนฉันอยากเพิ่มซอสมะเขือเทศและก็มัสตาร์ดลงไปด้วย
และฉันล่ะ
เดี๋ยวก่อน ถึงเวลากินแล้ว โอ้นี่มันดีมากเลย
ดูก็รู้แล้ว
อีธานจัดเลย
นี่มันลาบที่ดีที่สุดเลย เอมม่าขอยืมซอสหน่อยดิ
แน่นอน
เจ๋ง ฉันมีแบบพิเศษเหมือนกันนะ
อีธาน ว้าว ว้าวสุดๆเลย
ฉันหยุดไม่ได้แล้ว
ฉันคนสุดท้าย แต่ฉันจะ อ๋อนึกออกแล้ว ฮะ ฉันจะแกล้งคุณหมูตรงนี้ มันจะออกมาตลกมากเลยไหม อีธานนี่สำหรับเธอ
อีกอันเหรอ เยี่ยม มันไม่เคยมีคำว่ามากเกินไป โอ้
โอ้ <laughs> ตลกจัง ท้ายแต่ไม่ท้ายสุดหมากฝรั่งกลับมาอยู่บนโต๊ะอีกแล้ว จบได้สวยมากเลยใช่ไหม จูเลียได้ตกสูงเลย อีธานก็ไม่แย่ ส่วนเอมม่าโชคร้ายอีกแล้วสิ เอาไม่เอานะ
ฉันพร้อมแล้ว มาเลย
ฉันจะเคี้ยวมันให้ชั่วชีวิตเลย
พวกเธอเห็นนี่ไหม
ไม่มีทาง
โว้ว
สีเขียวนี่ไม่เข้าพวกเธอเท่าไหร่นะ พวกเธอหลบไป ทั้งหมดนี่จะอยู่ในปากฉัน นี่เป็น challenge ที่ดีที่สุดเลย เย้
ฉันรู้นะว่าเธอได้เยอะที่สุด ก็จริงอาจจะน้อยกว่าแต่ยังไงหมากฝรั่งเป็นหมากฝรั่ง
ฉันอยากได้อีก ปิ๊งไอเดีย แค่เวทมนต์นิดหน่อย แล้วก็โชคงั้นก็ ดูนะ นี่คือหมากฝรั่งอันยักษ์
เธอทำได้ยังไงอะ
ตอนนี้ฉันมีความสุขมากเลยยำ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 ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้ว โอ้ช่วยด้วย ฉันกำลังลอยมันไปบนฟ้า ฉันก็อยากบินเหมือนกัน เย้ มันได้ผล เฮ้
จูเลียกลับมา โอ้เธอด้วยเอมม่าพวกเธอกำลังไปไหนกัน